สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีจค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปุ้ยก็อยู่กับ The All-New BMW i4 ค่ะ รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สปอร์ตหรูสไตล์คูเป้นะคะ สี่ ประตูค่ะ ที่เพิ่งมาเปิดตัวที่ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เป็นครั้งแรกค่ะ เปิดตัวด้วยกัน สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่นแรกนะคะ The All-New BMW i สี่ eDrive สี่สิบ M Sport นะคะ ที่เปิดตัวราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard นะคะที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะ The All-New BMW i สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะคะ ที่เปิดตัวราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard นะคะที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะว่าทั้งสองรุ่นนี้จะมีอะไรแตกต่างกันบ้างตามมาเลยค่ะสำหรับรูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ของ BMW i สี่ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะมีขนาดที่เท่ากันค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ BMW รูปแบบใหม่นะคะ ที่มีสีฟ้าล้อมรอบนะคะ ที่ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็น BMW Laser Light นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ High Beam Assist ค่ะ ปรับระดับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ และในรุ่น BMW i สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะคะ จะมีเพิ่มพิเศษที่โคมไฟนะคะ จะมี BMW Individual Light Shadow Line นะคะ ที่ตกแต่งที่บริเวณโคมไฟหน้าเพิ่มขึ้นทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับ BMW i สี่ คันนี้นะคะ จะไม่มีเครื่องยนต์ค่ะ จะขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งในรุ่น BMW i สี่ eDrive สี่สิบ นะคะ จะขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวค่ะ ที่สามารถทำกำลังแรงม้านะคะ ได้สูงถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะ ที่แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็สามารถทำความเร็วค่ะ จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย นะคะ เพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด วินาทีค่ะ ที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ขับเคลื่อนด้วยระบบการขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ ซึ่งในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ และในรุ่น The All-New BMW i สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะคะ จะขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยกัน สอง ตัวค่ะ ที่สามารถทำกำลังแรงม้านะคะ ได้ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าค่ะ ที่แรงบิด เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็ทำความเร็วนะคะ จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย เพียงแค่ สามจุดเก้า วินาทีค่ะ ที่ความเร็วสูงสุดนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบ X-Drive นะคะ แบบอัจฉริยะ สี่ ล้อค่ะ ซึ่งในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ จะทำให้เราสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะสำหรับแบตเตอรี่ไฟฟ้าลิเธียมไอออนของ BMW i สี่ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะคะ จะมีขนาดที่เท่ากันนะคะที่ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์อาวค่ะ แล้วก็รองรับการชาร์จไฟทั้งระบบ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะคะ ซึ่งการชาร์จไฟแบบ เอ ซี ค่ะ จะใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง สิบห้า นาทีค่ะ และการชาร์จไฟแบบ ดี ซี นะคะ จะใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบสี่ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ขนาดล้ออัลลอยของ BMW i สี่ ทั้ง สอง รุ่นนะคะ จะมีขนาดเท่ากันที่ สิบเก้า นิ้วค่ะ ซึ่งในรุ่น eDrive สี่สิบ M Sport นะคะ จะเป็นลาย Wide Spoke แบบสลับสี แล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งในรุ่น เอ็ม ห้าสิบ ค่ะ จะเป็นลาย Double Spoke นะคะ แบบสลับสี แล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะคะ แต่ทั้งคู่ค่ะจะเป็นยาง run flat แล้วก็เป็นยางแบบ mix tire ซึ่งล้อคู่หน้าและคู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ ระบบ Comfort Access นะคะ ที่เราสามารถสั่งการปิดล็อกรถนะคะ หรือว่าสั่งการปลดล็อกรถค่ะ เพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ และยังสามารถที่จะสั่งการเปิดและปิดรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW ได้ทั้ง สอง รุ่นด้วยค่ะสำหรับวัสดุที่ใช้ตกแต่งขอบกระจกนะคะ ในรุ่น eDrive สี่สิบ M Sport นะคะ จะเป็นอลูมิเนียมแบบด้านค่ะ ซึ่งในรุ่น เอ็ม ห้าสิบ นะคะ จะเป็นวัสดุดำเงาค่ะ ดีไซน์การตกแต่งแบบ Sport Coupe นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ M Aerodynamic ค่ะ รับกับสปอยเลอร์ดีไซน์ M ทั้ง สอง รุ่นเลยค่ะ และทั้ง สอง รุ่นนะคะ จะมีระบบ Contactless ค่ะ ที่เราสามารถสั่งการเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ โดยการสอดเท้านะคะ เข้าไปที่ใต้กันชนนะคะ เพื่อทำการเปิดฝากระโปรงท้าย เพื่อให้ได้พื้นที่เก็บสัมภาระถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะคะ ถ้าหากไม่เพียงพอค่ะ เราสามารถที่จะพับเบาะนะคะ ที่นั่งตอน สอง นะคะ แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ เพื่อให้ได้พื้นที่ใช้สอยสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตรค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ ด้วยการกดกุญแจรีโมทจากภายนอกรถได้ด้วยค่ะ ดีไซน์ของกระจกนะคะ เป็นแบบไร้ขอบค่ะ ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ดีไซน์ของตัวรถนะคะ จะเป็นแบบสปอร์ตคูเป้นะคะ แต่พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็ยังนั่งได้อย่างสบายๆค่ะ เบาะหนังเวอร์นาสกานะคะ ซึ่งสีของเบาะอะค่ะ จะขึ้นอยู่กับสีภายนอกของตัวรถทั้งคู่เลยค่ะ พวงมาลัย M Sport นะคะ มาพร้อมกับ Head Up Display ค่ะ และหน้าจอ Curved Display ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้วนะคะ ที่รองรับระบบปฏิบัติการ Operating System แปดจุดศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็นระบบใหม่ค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay แล้วก็เชื่อมต่อระบบการไร้สายแบบไร้ขีดจำกัดค่ะสำหรับทริมการตกแต่งในรุ่น eDrive สี่สิบ M Sport นะคะ จะเป็นอลูมิเนียมค่ะ ซึ่งในรุ่น เอ็ม ห้าสิบ นะคะ จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ดีไซน์ของเกียร์รูปแบบใหม่นะคะ ที่มีปุ่ม Start Stop นะคะ ที่เป็นสีฟ้าค่ะ แล้วก็มีระบบการขับเคลื่อนนะคะ แบบ Eco Pro Comfort แล้วก็ Sport ค่ะ ระบบช่วยจอด แล้วก็ระบบการขับถอยหลังก็มีเหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะคะ ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทาง Harman Kardon นะคะ มาพร้อมกับระบบจำลองเครื่องเสียงรถยนต์ i Iconic Style Electric ทั้ง สอง รุ่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับรูปลักษณ์ดีไซน์ แล้วก็ฟีเจอร์ แล้วก็ฟังก์ชันเด็ดๆนะคะ ที่มีอยู่ใน The All New BMW i สี่ ทั้ง สอง รุ่น สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับปุ้ยนะคะ ได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด นะคะ หรือว่า add ไลน์ปุ้ยค่ะ มาได้ที่ Line ไอ ดี ค่ะ เครื่องหมายแอดนะคะ P U I B M W แอท ปุ้ย B M W ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook นะคะ แล้วก็ IG รวมทั้ง TikTok ได้ที่ แอท บี เอ็ม ดับเบิลยู ปุ้ยเจ้าหญิง BMW นะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆต้องที่เจ้าหญิง BMW เท่านั้นค่ะ บ๊ายบาย